สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู กุ้งคั่วพริกเกลือ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำกุ้งคั่วพริกเกลือ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย กุ้ง กระเทียมสับ ต้นหอมซอย น้ำมันหอย เกลือ พริกจินดาแดงเขียวสับ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส พริกไทยป่น เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ก็นำกระทะใส่น้ำมันตั้งเตานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทอดกุ้งก่อนนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนนะครับ เราก็จะนำกุ้งใส่ลงไปทอดก่อนนะครับ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอเวลาทอดกุ้ง สักแป๊บหนึ่งนะครับ ติดตามชมกันต่อครับช่วงที่รอกุ้งทอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งเจียวกระเทียมกันก่อนนะครับ นำหม้อนะครับ ใส่น้ำมัน แล้วเดี๋ยวนำกระเทียมสับนะครับ ใส่ลงไปทำการเจียวให้เหลืองหอมเลยนะครับ เหลืองหอมกรอบเลยนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ตั้งเจียวกระเทียมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็คือกุ้งที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ตัก สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนนะครับ หันกลับมาทำการเจียวกระเทียมกันต่อเลยนะครับ ก็ทำการ รวน กระเทียมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ ร้อนเดือดแล้วนะครับ ก็ทำการ คนกระเทียมไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องคนไปเรื่อยๆ ถ้าไม่คนก็เดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ได้นะครับ นี่เมื่อเราเจียวมาจน เหลืองหอมได้ที่แล้ว เราก็จะตัก พักสะเด็ดน้ำมันปล่อยให้กระเทียมเรา กรอบนะครับ ต่อไปเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ กับเมนู กุ้งคั่ว พริกเกลือ ก็ นำกุ้งนะครับใส่ลงกระทะนะครับ แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็นำ กระเทียมเจียวใส่ลงไป ตามด้วยพริกจินดาแดงและเขียวสับ นะครับ ใส่ลงไป ตามด้วย เกลือสักเล็กน้อยนะครับ น้ำตาลทราย เราจะปรุงรสไปเลยนะครับ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนะครับ พริกไทยป่น เพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย เมื่อปรุงทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็ทำการคนเลยนะครับ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ก็ผัดเร็วๆเลยนะครับ เพราะของทุกอย่างเราสุกหมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องใช้เวลาในการผัดนานนะครับ นี่เมนู กุ้ง คั่วพริกเกลือของเราก็จะเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ใส่ต้นหอมซอยนะครับ ก็จะเสร็จ ในการทำเมนู กุ้งคั่วพริกเกลือนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เราไปตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ กับเมนู กุ้งคั่วพริกเกลือ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากครับ เมนูของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ และเราก็จะโรยหน้าด้วย กระเทียมเจียว สัก อีกสักหน่อยนะครับ เพิ่มความหอม แล้วก็จะโรยหน้าด้วยผักชี เมนู กุ้งคั่วพริกเกลือของเราก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ